สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามส่งมอบกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื่อนี้ค่ะเดินทางออกมาส่งมอบรถขุดคูโบต้าให้กับทางลูกค้าคูโบต้ามหาสารคามค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ขี่รถมาจากศูนย์คูโบต้าสารคามเลยนะคะนี่ <laughs> รถน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวจังใดเฮาสิเขาไปพูดคุยนำกันเนาะค่ะเนาะว่าลูกค้ามีความประทับใจจังใดนะคะ ที่ได้เลือกใส่รถขุดคูโบต้าเนาะค่ะเนาะและก็เป็นรุ่นใดนะคะ เดี๋ยวเฮาไปนำกันเลยปะ ไปไป ไปเลยนะคะไปแล้ว
คุณวิเชียร กา กาลจักรครับผมครับ
เป็นอย่างเฮาคือได้เลือกใส่รถขุดคูโบต้าค่ะ
รถขุดคูโบต้ามันคล่องตัวใช้งานแบบไอ้ในที่แคบที่หยังมันคล่องตัวครับ มันน้ำหนักมันก็พอดี บ่ขนย้ายอิหยังก็ง่ายครับผม
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าคันนี้เป็นคันที่เท่าใดแล้วค่ะ
เป็นคันที่สี่แล้วครับ
โอ้คันที่สี่เนาะค่ะเนาะเป็นอย่างเฮาคืออ่าได้เลือกเป็นตัว
คันที่สี่ ครับผม
KX ศูนย์สามสาม ตัวธรรมดาค่ะสำหรับคันที่สี่
คือส่วนมากมันมันเข้าเข้าในที่แคบที่หยังถ้าตู้แอร์มันสิเป็นเทอะทะจักหน่อยมันก็เลยแบบเป็นว่าใช้ตัวนี้จะคล่องตัวกว่านะครับ แต่แต่ตู้แอร์ก็มีอยู่มีมีใช้ได้อยู่นะครับ
อ่าในลักษณะงานเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เป็นคันที่สี่แล้ว
ครับ
ลักษณะงานของลูกค้าเอามาใช้ลักษณะงานแบบใดแหน่ค่ะ
ก็เป็นรับจ้างทั่วไปแหน่ก็เป็นรับเหมาพวกอ่าถางป่าถางหยังแล้วก็ขุดร่องน้ำร่องหยังประมาณนี้ครับ ก็วางท่อประปาวางท่อระบายน้ำตามหมู่บ้าน นำงานเทศบาลงานหยังทั่วไปล่ะครับ
ค่ะ มีความประทับใจจั่งใดกับร้านคูโบต้ามหาสารคามค่ะ
อ่าเซลส์เพิ่นคุยง่ายแล้วก็การ service การเอ่อเปลี่ยนถ่ายตามระยะเวลานี่เพิ่นสิมาตลอดนะครับ คือรถมีปัญหาโทรปั๊บแกก็สิมาถึง ถึงหน้างานของเขาเลยนะครับผม
ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านอื่นๆ สนใจอยากมีรถขุดคูโบต้าคือลูกค้าเนาะค่ะเนาะอยากแนะนำว่าจั่งใดแหน่
ก็จะมันมันคูโบต้าเขามันก็มีหลายรุ่นนะครับรุ่นสามตันแล้วก็มีตัวห้าตันเป็นตัวยูตัวอย่างมันมันก็ใส่คล่องตัวทั้งนั้นแหละครับแต่ผมจะใส่สามตันมากกว่าครับมันจะไปกับเกี่ยวกับงานก่อสร้างงานพวกนี้มากกว่านะครับพี่ รถขุดสุดทุกทางต้องรถขุดคูโบต้า เยี่ยม